สวัสดีจ้า มาเด้อมากินเฝอ <laughs> อร่อย ไม่อยากปรุงเลย มาใส่พริกกัน โอ้พริกขั่วใหม่ๆก็เลยใส่เลยเพื่อนๆ กินเฝอใส่พริกใส่น้ำปลา เฝอเนื้อตุ๋นนะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ลองชิมก่อนมะนาวด้วยสักซีก ชิมก่อนจ้ะเพราะน้ำซุปมันแซ่บหลายแล้ว ใส่กระเทียมเจียวหอมๆ ชิมก่อนนะเพื่อนๆ อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ ใส่มะนาวอีกนิดนึง พอแล้วจ้ะ ใส่กุ้งด้วยจ้ะ ไข่เจียวเหลือก็ใส่ไข่เจียว ลืมอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารมื้อนี้ ขอพระเจ้าชำระให้เป็นอาหารมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย ขอบคุณกับการเลี้ยงดูและดูแลที่ลูกมีกินมีใช้ ขอพระเจ้าชำระอาหารนี้ที่จะไม่มีพิษมีภัยต่อร่างกายของลูกด้วยเถิด ขอบคุณและสรรเสริญมอบและฝากกันและกันไว้ในพระอันทรงฤทธิ์เดชของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตเอเมน กินจ้ะเพื่อนๆ พริกกับกะปิ พริกอันนี้อร่อยนะเพื่อนๆเผ็ดแต่กินแกงเผ็ดมันก็เผ็ดเบาๆนิดเดียว ผักไม่มีนะจ๊ะตรงนี้มีแต่ผักเซลลี่ หอม พระพรมาสิลูก จะได้มะนาว ง่ายนะจ๊ะ อร่อย ลืมมันกินเจนเจฟ เราไปเอากระดาษกันมั่ง มาสิคะเด็กดี พริกอันนี้ ก็เอามากินดิบประจำนะคะ แต่ไม่เคย ไม่เคยเอามาย่างให้มันสุก
Sky.
อร่อย
Sky. Sky. Sky.
อืม
To the uppers, to the sky. Wow, wow. To the uppers in the sky. Wow.
นั่งกับคนเด็กดี อันนี้ใส่ลงไปด้วย ลองดู ถ่ายพระพรด้วยไหม
Mm-mm. Wow, wow. To the uppers, to the
น้ำซุปหอม กลมกล่อม
Wow, wow, to the uppers, to the snow, wow, wow, to the uppers, to the snow.
อืม
Wow, wow, to the uppers, to the snow. Wow, wow, to the snow.
สวัสดีค่ะ
Liga.
ของสุกไม่เอาวันนี้ เอามะนาวใส่ไหม
Nein, ich will essen.
อืม
Hoffentlich ist das nicht sauer.
มะนาวลูก มะนาวมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วลูกสาวแม่ อืม
Wow, wow.
น้ำไหมคะ
Uh-huh.
เราต้องกินน้ำชาอีกสักแก้วนะคะ เนาะเจ้าน้ำ ทำไมไปไป น้องป้าพรก็กินเฝอ กินเส้นไปเยอะละ เหลือแต่ พวกเนี้ยเขาไม่ใส่ผักนะคะ วันนี้เขาไม่ให้ถ่ายตัวเขานะคะก็ ต้องปล่อยไป อืมเผ็ดมาก
Testing, testing, testing.
อืม
Testing, testing, testing.
ไข่มันกระจุ่ม
Testing, testing, testing.
มาเร็วป้อน
Drei Samen.
ไปแหละเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากไหมลูก สวัสดีค่ะ
Oh nein, es hat meinen Ding.